คอนเทนเนอร์ที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอยากเห็นนะครับไปตั้งเป็นแนวรั้วที่แข็งแกร่งทนทานทั้งที่บ้านหนองจานและก็หนองย่าแก้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนฮุนเซนก็ประมาทไม่ได้เพราะวิธีคิดของเขาเป็นจิ้งจอกเฒ่าเจ้าเล่ห์นะครับ เตรียมที่จะเรียกให้ไทยไปประชุม JBC ตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมปีหน้าที่จะถึงนี่เลยนะครับเพื่อปักปันเขตแดนว่ากันง่ายๆก็คือการที่ทหารไทยสู้รบจนได้รับชัยชนะแต่จิ้งจอกเฒ่าฮุนเซนพยายามจะใช้วิธีการหัวหมอนะครับกลับมาปักปันเขตแดนร่วมกันเพื่อเอาแผ่นดินคืนซะอย่างนั้นมันจะได้แหละครับคุณผู้ชมครับและในช่วงนี้การตรวจสอบความจริงใจของฝ่ายกัมพูชาให้ดูง่ายๆเลยคุณผู้ชมครับนั่นก็คือโดรนสังเกตการไม่ว่าจะเป็นโดรนสอดแนมหรือว่ามีเป้าประสงค์อะไรก็ตามแต่นะครับเนื่องจากวันนี้ รายงานโดยกองทัพภาคที่2ยืนยันนะครับว่าภาพรวมของสถานการณ์ตามแนวชายแดนอีสานใต้ ไม่ได้มีการปะทะด้วยอาวุธหนักแต่ยังคงตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาหลายพื้นที่โดยเฉพาะการส่งกำลังบำรุงและก็การใช้อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนเพื่อทำการตรวจการนะครับมันก็เป็นการเข้าข่ายการละเมิด Joint Statement ที่ลงนามร่วมกันในฐานะ GBC หรือไม่ยกตัวอย่างพื้นที่ปราสาทพระวิหารผามอยแดงและก็ห้วยตามาเรียนะครับตรวจพบรถบรรทุกเคลื่อนย้ายในพื้นที่แล้วก็ไปเจอโดรนกว่า10ลำบินจากบริเวณหลังเนิน281มุ่งหน้าสู่ภูมะเขือที่ความสูงประมาณ 1,000 เมตรซึ่งคาดว่าเป็นการตรวจแนวการวางกำลังของฝ่ายไทยก็ยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับเดี๋ยวว่ากันนะครับเพราะว่ามาลีเนี่ยก็ออกมาตอบโต้การแถลงข่าวของฝ่ายไทยเหมือนกันแต่เราไปดูกันให้ชัดๆอีกครั้งทหารไทยเดินหน้าสถาปนาในทุกพื้นที่ 18 แนวรบที่ได้รับชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ในรอบกว่า 40 ปีอย่างยิ่งใหญ่นะครับ 30 ธันวาคมธงชาติไทยสะบัดไกวพริ้วไหว เป็นสามสีที่ปราสาทตาเมืองธมนี่ครับคือจริงๆฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยก็จะมีฝั่งของทหารกัมพูชาเนี่ยที่มองตาปริบๆนะครับในขณะที่โซเชียลมีเดีย fake news ของเขมรก็พยายามที่จะสร้าง AI เพื่อมากลบเกลื่อนแต่ล่าสุดเนี่ยกลบไม่มิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าคนเขมรเริ่มตาสว่างอย่างไรกันบ้าง ต่ออีกพื้นที่หนึ่งที่ทหารไทยสถาปนาไปเรื่อยๆเพิ่มเติมความเข้มแข็งนั่นก็คือการเคลียร์พื้นที่เนิน350รถแบ็คโฮทำงานกันทุกวันอย่างหนักขมักเขม้นครับ
กำลังเคลียร์พื้นที่ครับ
นี่ครับไม่ว่าทางฝั่งของ I.O. กัมพูชาจะใช้ AI หรือว่าตัดต่อภาพ green screen หรือว่าตัดต่อยังไงก็ตามแต่ท้ายที่สุด ทางฝั่งของคนกัมพูชาครับออกมายอมรับความจริงและว่าแพ้ไทยที่ปราสาทตาควายนะครับโดยฝ่ายของ Facebook ชื่อว่าสารัตซันระบุเองเลยนะครับว่าบ่ายวันนี้อนุทินได้เดินทางไปถึงปราสาทตาควายและก็ภูเขาเนิน350เพื่อให้กำลังใจกองทัพสยามนะครับนี่คือโพสต์ของคนเขมรปกติที่ผ่านมาจะไม่เห็นโพสต์นี้เลยนะครับแล้วก็รัฐบาลกัมพูชาก็สั่งห้ามโพสต์ห้ามแชร์ห้ามกดไลค์กดโกรธเท่านั้นหรือไม่ก็กด report แต่สุดท้ายเลยครับความจริงมีหนึ่งเดียวความจริงก็คือความจริงคนเขมรยอมรับความจริงได้แล้วนะครับแล้วถามว่าความจริงหลัง72ชั่วโมงเนี่ยจะยังไงกันต่อจะไว้วางใจได้หรือไม่วันนี้ผู้สื่อข่าวไปสอบถามคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับบอกว่าภายหลัง72ชั่วโมงการต่างประเทศกับกองทัพจะเป็นผู้ดำเนินการส่วนที่สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาอยากจะเอาที่คืนแล้วก็เรียกร้องให้ไทยมาประชุม JBC เพื่อปักปันเขตแดนร่วมกันคุณอนุทินพูดชัดมากๆบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราปักธงไปแล้วแล้วก็แสดงความมั่นใจไปแล้วว่าพื้นที่ที่เราเนี่ยปักธงเป็นของประเทศไทยมันมีแค่นั้นส่วนใครจะพูดอะไรก็พูดไปแต่รัฐบาลไทยจะพูดแบบนี้และคนไทยก็พูดแบบนี้คือถ้าแปลภาษาทางการทูตภาษาของนักการเมืองมาเป็นภาษาแบบยุคลชนข่าวนะครับความหมายก็คือเอาเราได้ดินแดนแล้วเรารบชนะแล้วแล้วทำไมเราต้องไปปักปันดินแดนคืนให้กับเขมรมันไม่สมเหตุสมผลเพราะเป็นแผ่นดินของไทยนั่นเองครับ
ยังไม่ได้ฟังผลงานประชุมประเมิน แต่เราไม่มีปัญหาแล้วครับ เราก็ทำตาม ข้อตกลง ยังไม่ทราบ ตรงนี้เป็นเรื่องของ คนดำเนินการแล้วนะครับ ไม่เอานะพูดไปมันก็เราไปปักธงก็แสดงว่าเราต้องมั่นใจว่านี่คือประเทศไทยครับ ก็แค่นั้นแหละ ใครจะไปพูดอะไรก็พูดไป รัฐบาลไทยก็พูดแบบนี้ คนไทยก็พูดแบบนี้
คุณผู้ชมครับว่าด้วยเรื่องของโดรนสังเกตการฝ่ายกัมพูชาที่มีพฤติการเข้าข่ายกระทำความผิด Joint Statement อย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ไทยเนี่ยยกมาเป็นเงื่อนไขว่าถ้ายังบินโดรนซีซัวอยู่แบบนี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะชะลอการปล่อยตัว 18 เฉลยศึกของกัมพูชากลับคืนไปนะครับก็เลยทำให้วันนี้มาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชานั่งไม่ติดนะครับกลัวไทยจะไม่ปล่อย 18 เฉลยศึกกลับไปโดยยืนยันนะครับว่ากัมพูชาขอปฏิเสธข้อกล่าวหา โดยสิ้นเชิงโดยยืนยันความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่และก็จริงใจในการดำเนินการตามแถลงร่วมของการประชุม GBC กัมพูชาไม่ได้บินโดรนแต่ประการใดคือมาลีแถลงเมื่อคืนแต่พอถึงตอนเช้ากระทรวงกลาโหมของกัมพูชาออกเอกสารคำสั่งทันที ห้ามคนกัมพูชาใช้อากาศยานไร้คนขับทุกประเภทอย่างเด็ดขาดทั่วทั้งประเทศเลยนะครับโดยเฉพาะแนวชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูคำแถลงของมาลีกับการออกเอกสารของกระทรวงกลาโหมกัมพูชาทำไมมันย้อนแย้งยังไงกันชอบกลนะครับนี่ ล่าสุดนายปรักสุคนรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาก็ออกมากดดันไทยนะครับว่าหลังจากที่ยุติการหยุดยิงกันเป็นเวลา 72 ชั่วโมงแล้วก็หวังใจนะครับว่าทางฝ่ายไทยจะปล่อย 18 เฉลยศึกของกัมพูชาให้เป็นอิสรภาพได้แล้วนะครับ นี่กัมพูชาก็เรียกร้อง แต่ตอนนี้ต่อให้มันจะพ้น 72 ชั่วโมงซึ่งก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่ไม่มีการปะทะกันเกิดขึ้นแต่ความจริงใจก็อาจจะต้องดูกันสักระยะหนึ่งนะครับในขณะที่พักรบอยู่มีการเผยแพร่ข้อมูลมาจากสื่อมวลชนกัมพูชานะครับเป็นภาพของการซ่อมสะพานใจจุมเนี้ย ข้ามลำห้วยเมตึกที่ตำบลธมดาอำเภอเวียเวงจังหวัดโพธิสัตว์ของกัมพูชาจำได้ใช่ไหมครับในขณะที่ทำการสู้รบกันวันที่ 13 ธันวาคม F16 ทิ้งไข่ไปหลายใบ เพื่อตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงนี่ฮะพังระเนระนาดหมดแล้วแต่ตอนนี้เขมรซ่อมเสร็จชั่วคราวแล้วนะครับโดยเอาเหล็กเนี่ยมาวางเอาไว้ก่อนยังไม่ได้เทคอนกรีตแต่ประการใดก็ถือว่า แก้ไขแล้วก็ซ่อมแซมเส้นทางได้อย่างรวดเร็วนะครับ แม้ว่ากัมพูชาจะพยายามซ่อมแซมความเสียหายที่ทหารไทยเนี่ยจัดการให้สิ้นสภาพนะครับแต่ก็ยังมีชาวเขมรออกมาทำคลิปบ่นโวยวายนะครับว่าจนถึงณขณะนี้คนไทยเนี่ยแห่กลับเข้าบ้านแล้วแต่ทำไมพวกเราเนี่ยถึงยังเข้าบ้านไม่ได้ แล้วก็โวยวายนะครับว่าเสียมวางลวดหนามหนาเกินที่บ้านธมดาจังหวัดตราดกลับเข้าบ้านไม่ได้เลยแล้วทหารกัมพูชาทำอะไรกันอยู่อยากจะกลับบ้านใจจะขาดแล้วลองไปดูครับ
ច្រកនេះបាទបងប្អូនឥឡូវខ្ញុំមកដល់ថ្មដាឥឡូវពួកវាពាត់បន្លាលួសយកអស់លីងបន្លាលួសនេះមិនធម្មតាបាទពាត់ហើយចំនួន40ម៉ែត្រពីច្រកនេះបាទពាត់យកកាស៊ីណូយកអស់តែម្ដងណាពុកម៉ែបងប្អូនឥឡូវនេះខ្ញុំមកដល់ចំណុចគេថាចំណុចក្តៅវាពាត់យកអស់ហើយតែអត់ទាន់ឃើញទាហានថៃម្នាក់ទេហើយវាឡើងចុះទៅក្រោមអស់ហើយមើលទៅតែសំខាន់ទង់ជាតិវានៅខាងកងត្រូនោះមួយទៀតខាងប៉មរបស់វាហ្នឹងនៅចំណុចកដាសាំងបាទពុកម៉ែបងប្អូនឥឡូវវាពាត់យកអស់ហើយ
นี่แหละครับเห็นข่าวทางฝั่งประเทศไทยชาวบ้านทยอยเดินทางกลับเข้าพื้นที่หรือว่ากลับบ้านแต่ชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่งบอกว่าอ้าวแล้วทำไมเราไม่ได้กลับบ้านล่ะคุณผู้ชมครับคำตอบมันก็มีอยู่มันก็ปรากฏอยู่ในคลิปแล้วว่าไทยสามารถยึดคืนพื้นที่ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับนอกจากนั้นยังเปิดเผยภาพทหารเข้าควบคุมพื้นที่บ้านตาพระยาบึงตะกวนคลองแผงพร้อมกับสถาปนาธงชาติขึ้นสู่ยอดเขาที่อาคารศุลกากรบึงตะกวนซึ่งเคยเป็นพื้นที่ที่กัมพูชาเคยยึดครองก่อนที่จะถูกทหารไทยยึดคืนในช่วงของการปะทะกันนี่ฮะ คือ ทำไมต้องให้พูดเป็นภาษาชาวบ้านด้วย คนเรามันรบกันน่ะมันก็มีคนหนึ่งแพ้คนหนึ่งชนะถูกไหมครับคนชนะก็ยึดพื้นที่คืนคนแพ้ก็ต้องออกไปกลับเข้าบ้านไม่ได้เพราะไปยึดที่ดินของเขามันก็มีแค่นั้นแหละครับการศึกต้องรู้จักแพ้รู้จักชนะนะครับนอกจากนั้นทหารไทยยังติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์พร้อมกับปักธงชาติตามแผนที่มาตราส่วน1:50,000เป็นของขวัญปีใหม่กับคนไทยและก็ชาวบ้านที่หนองจานนี่อยากเห็นกันใช่ไหมครับตู้คอนเทนเนอร์มาแล้วเดี๋ยวจะมาถามอีกใช่ไหมครับว่าแล้วจะกลับเข้าบ้านยังไงคนเขมรก็กลับไม่ได้ก็มันแพ้แล้ว นะจะมาประชุมปักปันเขตแดน JBC อะไรกันอีกเพราะว่าก่อนหน้านี้ ก็เคยประชุมกันแล้วแต่ไม่เคยสำเร็จแล้วก็ถูกถ่วงเวลาอยู่ตลอดเวลานะครับนอกจากนั้นกองกำลังบุรพาร่วมกับทหารช่างยังเดินหน้าเร่งติดตั้งกู้คอนเทนเนอร์ที่บ้านหนองจานอย่างต่อเนื่องเป็นการสถาปนาพื้นที่ให้เข้มแข็งนะ นอกจากนั้นทหารช่างยังโพสต์ภาพนะครับว่าพวกเขาได้รางวัลเป็นรถจักรยาน1คันของผู้พันเขมรที่บ้านหนองจานอีกต่างหากคือพูดง่ายๆก็ยึดหมดนะครับ นี่แหละครับการสู้รบ นะคนแพ้ก็ต้องทำใจ ส่วนคนที่ชนะแล้วก็สามารถยึดคืนอธิปไตยได้เขาก็จะสถาปนาพื้นที่เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งแล้วก็ความมั่นคงต่อไป ต้องรู้จักแพ้แล้วก็รู้จักชนะนะครับ ในขณะที่ล่าสุดกองกำลังบูรพาได้ออกประกาศเรื่องของการยกเลิกประกาศห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานในเวลาที่กำหนดแล้วนะครับหรือว่าประกาศเคอร์ฟิวนั่นเองใน4พื้นที่อำเภอของจังหวัดสระแก้วก็คือตาพระยาโคกสูงอารัญญประเทศและอำเภอคลองหาดนะครับประกาศยกเลิกแล้วนะ หลังจากที่ประกาศเคอร์ฟิวมาตั้งแต่10ธันวาคมยกเลิกวันนี้30ธันวาคมเป๊ะเลยครับคุณผู้ชม ปิดท้ายยุคลชนข่าวในวันนี้ผมพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวดีๆกันบ้างนะครับจากผลิตภัณฑ์ของทางธกส.นะครับเดินหน้าปั้นโมเดลข้าวอุ่นอิ่มซึ่งเป็นข้าวพร้อมทานเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทยพร้อมขยาย BAAC Outlet ทั่วประเทศเชื่อมเกษตรไทยสู่ตลาดพรีเมียมด้วยกลไก Essence of Agriculture เพื่อการพัฒนาชนบทอย่างยั่งยืนนะครับด้วยการสนับสนุนองค์ความรู้รอบด้านทั้งการผลิตเทคโนโลยีนวัตกรรมและการตลาดควบคู่ไปกับการเชื่อมโยงการผลิตการตลาดตลอดทั้งห่วงโซ่คุณค่าภายใต้บทบาทการเป็นแกนกลางของเกษตรกรธกส.หัวใจสำคัญของกลไกดังกล่าวก็คือยกระดับผลิตภัณฑ์การเกษตรให้มีมูลค่าสูงขึ้นตามแนวคิดทำน้อยได้มากผ่านการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่การพัฒนาคุณภาพและการปรับภาพลักษณ์ให้สอดรับกับพฤติกรรมของผู้บริโภคยุคใหม่หนึ่งในตัวอย่างความสำเร็จที่สะท้อนแนวคิดได้อย่างชัดเจนก็คือข้าวพร้อมทานแบรนด์อุ่นอิ่มของสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.จังหวัดร้อยเอ็ดและสกต.สุรินทร์ที่มีข้าวหอมนิลและหอมมะลิอินทรีย์ธกส.ให้การสนับสนุนองค์ความรู้รอบด้านทั้งด้านการผลิตเทคโนโลยีนวัตกรรมและการตลาดควบคู่ไปกับการเชื่อมโยงการผลิตและการตลาดตลอดห่วงโซ่คุณค่าภายใต้บทบาทเป็นแกนกลางการเกษตรเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคการเกษตรอย่างเป็นระบบ หัวใจสำคัญของกลไกดังกล่าวก็คือการยกระดับผลิตภัณฑ์การเกษตรให้มีมูลค่าสูงขึ้นภายใต้แนวคิดทำน้อยได้มากผ่านการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่การพัฒนาคุณภาพและการปรับภาพลักษณ์ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่หนึ่งในตัวอย่างความสำเร็จที่เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมก็คือข้าวพร้อมทานแบรนด์อุ่นอิ่มของสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งธกส.ได้ร่วมมือกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยพัฒนาผลิตภัณฑ์จากข้าวหอมมะลิ GI ทุ่งกุลาร้องไห้โดยนำเทคโนโลยีที่มีชื่อว่ารีโทสหรือการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนมาใช้ในการแปรรูปทำให้สามารถเก็บรักษาในอุณหภูมิห้องได้นานถึง 18 เดือนโดยไม่ต้องแช่เย็นและก็สามารถอุ่นรับประทานได้ในไมโครเวฟภายใน 60 วินาทีช่วยเพิ่มความสะดวกถูกสุขลักษณะและก็ยกระดับข้าวสารทั่วไปให้กลายเป็นสินค้าพร้อมทานที่มีมูลค่าสูงขึ้นนอกจากนี้ธกส.ยังสนับสนุนการต่อยอดผลิตภัณฑ์ด้วยการพัฒนาเมนูจากข้าวกล้องหอมมะลิและข้าวไรซ์เบอร์รี่เพื่อตอบโจทย์กลุ่มผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพและก็สอดรับกับเทรนด์การบริโภคยุคใหม่ ขณะเดียวกันธกส.ยังเดินหน้าโครงการยกระดับสินค้า A Products ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานอาทิ GAP โดยมุ่งเน้นการ repackage และก็ redesign เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่โดดเด่นและก็น่าสนใจรองรับตลาดระดับกลางถึงบนและก็ต่อยอดสู่การพัฒนาสินค้าแกรมอโกรหรือว่าสินค้าเกษตรติดแกรมที่มีศักยภาพในการวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้ารวมไปถึงการขยายสู่ตลาดต่างประเทศนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือยุคลชนข่าวนะครับเราจะพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าไปต่อกันที่ทันข่าวค่ำเนชั่นยังมีสถานการณ์ข่าวโดยเฉพาะสถานการณ์ล่าสุดระหว่างไทยกับกัมพูชาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแบบสดๆด้วยตามต่อในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ